ปิ้งไก่
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
กินใหญ่มาก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขทุกคน
ตอนนี้ก็แม่ก็เป็นจั่งใด
มื้อนี้
อันนี้เป็น
ไคแน่เนาะแบบพักฟื้นเพราะว่ามื้อนี้ ก็สิเป็น มื้อสุดท้ายเนาะ จักหน่อยเราก็สิได้ออกโรงพยาบาลนะพี่น้อง เพราะว่าน้องเพิ่นก็นี่ เดี๋ยวสิไปอยู่กรรมคือเก่าอีก
มีงานกรรมพี่น้อง
มีงานกรรม
อยู่บ้าน <laughs> เมื่อกันก็บ่ได้นอนอีกงานกรรมอีก
สิได้มีแรงเอาใส่ติบข้าวตัวแม่เอาผักมาใส่
เอาใส่เบิดนี่
กิน ข้าวเช้านำกันพี่น้องนี่ก็คือซื้อไปซื้อก้อยเนาะ ก้อยซี้นนี่ก็แจ่วขี้เพี้ย แจ่วต้ม
มามา
อันนี้อาหารดี
อาหารดีแน่มื้อนี้มื้อสุดท้าย
มื้อกินแต่อันนั้น
คือมื้อกินแต่ปิ้งไก่
ปิ้ง กับแจ่ว
ทางสิได้อำลาห้องน้อยๆนี่ไปแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย
ห้องคือบ่เปิดแอร์
ฮะ
บ่ให้เปิด เนี่ยบ่ได้เลยเดี๋ยว
ประมาณเที่ยงพุ่นนะพี่น้องเอ้ย
เที่ยงคนนี้จะสวย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
มามาพี่น้องนะ เปิดหน้าต่างเอาบ่ หรือว่าเปิดแอร์
เออเปิดแน่ค่ะเปิดมันมา
มันจะมีอากาศเข้าหรือว่า เปิดแอร์ก็ได้เปิดแอร์หั่นน่ะ
ว่าบ่ให้เปิดยามเช้าแฮง อ่ะ
เปิดได้
เปิดอันนี้มันสิเหยาะอยู่ว่า
อ้าวยังคือห้องไงอ่ะ มากินข้าว น้องปาน
ชื่อจ้ะ
ชื่อ
ชื่อปาน
เล่นก็เอิ้นไป
ชื่อเล่นเอิ้นจะได้ก็ได้เนาะ
เอิ้นปานน้องปาน
ที่จริงแท้ก็แม่นสุทธิสาเนาะ
ชื่อจริง ชื่อจริงแท้ก็คือสุทธิสา
สุธิสา
น้องสุทธิสา
คือว่า เอิ้นใบแจ้งเกิดไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ใบแจ้งเกิดก็มีภาษาลาวกับภาษาอังกฤษพี่น้อง
มีภาษาลาวภาษาอังกฤษ
เพิ่นเฮ็ดเตรียมไว้ให้
เพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดเตรียมไว้ให้ ชื่อน้องสุทธิสา แต่ว่า แต่อยู่ไทย ก็สิเฮ็ดคือกันบ่แจ้งเกิดคือกันบ่
ก็เฮ็ดแจ้งเกิดคือกัน
แต่ว่าพอฟังไทยก็สิยังเดินเรื่องอยู่บ่สิอันนี้ หรือจั่งใด
เราต้องเอาใบตัวนี้ไปเสนอ
อ๋อเอาใบแจ้
เอาใบทางนี้เออ
อ๋อ
งเกิดตัวนี้ไปเสนออยู่ไทยเนาะ
เออไปยื่นอยู่ไทยจั่งสิได้
แม่นพี่น้อง เฮ็ดใบแจ้งเกิดเรียบร้อยเนาะฝั่งลาวนี่เนาะคือว่า เรียบร้อยเดี๋ยวบ่นอนก็สิขอกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเนาะ
อ่ะอยู่นี่ก็ได้
หึ เป็นหยังลูกคือไห้แท้หือ อ๋อ กำลังเตรียมเครื่องเตรียมของเนาะพี่น้องเนาะ ถ้า เข้ามาหับ ถ้าลูกมาหับ
พี่แม่สิได้มาหา
ไม่ใช่ว่าพีนะพี่น้อง เก็บเครื่องเก็บของออกเวิร์ดจากตู้เย็นเพิ่น
ฝนตก
เครื่องของก็โอ้หลายขนาดพี่น้องเอ้ย
ตอนมาบ่มีหยัง
ตอนมาบ่มีอิหยัง ตอนค้าครับผู้ บ่จักผ้าหอกผ้าห่มอิหยังเนาะบ่ได้เอามาอาหารนะบ่ได้เอามาแต่ว่า แถม
เครื่องมันบ่พอ
ได้คนน้อยมานำอีกเห็นว่านะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
มันเป็นหยัง
หยอดน้ำให้มันกินหน่อยดิ
เออเนาะ มันบ่กินอีหยังเนาะ
เอาน้ำให้มันกิน
มันบ่ทันได้กินอีหยังเนาะ
ถ้าได้กินอีหยังจะพี่น้องเอ้ย กินนมก็กินบ่ได้
แม่เออ น้ำอุ่นแม่แล้วบอกอยู่ว่าให้กินน้ำอุ่น
ไป
ให้เด็กหน่อยให้กินน้ำอุ่น หยอดน้ำใส่ปาก
กินน้ำปกติธรรมดา
น้ำเอง
หายเยอะเยอะ แนวจะหน่อยสิค้นของเมื่อเนาะพี่น้อง ไป
มีแต่ของ
อันนี้ก็จะได้เมื่อเลยนะพี่น้อง
เอาแต่เอาใส่ถุงตัวนี้เป็นยังไง
ใส่หยังใส่กระชะมัน
เอาย่อเอาไปจังสันมันสิเหี่ยหันติ
มันสิปิวก็เอาใส่ เดี๋ยวใส่ ตัวใดมันเบาก็บ่ใส่
เออ เออ
แต่ตัวใดมันหนักก็บ่ใส่
มา
เก็บของเมื่อกลับบ้านพี่น้องนะ
เอาจอแกะ
มื้อที่เท่าไรแหละ
เอาใส่หันน่ะ
ใช่
เอาถุงยางหันใส่ซะแม่
โอ
เออ้
โอ้แนวนี้บ่
อืม
เออ เออ
อืม
ของเต็มพี่น้อง วันนี้ฮะก็จะคนของลงเมื่อกันเนาะ
เอา
นี่เอากระจาย
ไอ้กี้ก็ต้องมาขับ
อ่ะ
เปิดตึงไว้โดด
เปิดไปเลยหน่อย
ว่าละปิดว่าเอาปิดดอกเป็นยัง
ตึงไปเลย ปิดกับปิด
ก็จะว่าออกข้าง
ฮะ
ข้างหลังเนาะ
เออทางหลังเลย
3 มื้อเป็นเงาๆง่วงๆนอนก็บ่ได้นอน ยิ้ม
นอนก็บ่อิ่มพี่น้องเอ้ย
งานกรรมก็คือกันอีกแล้วเนาะ
เออ แล้วก็ไปงานคำ เนี่ยบรรยากาศ ของหลาย เมื่อกี้มาหับแล้วเนาะเพิ่นกำลังมาเขากับป่า เอารถ ใหญ่มาเอา
เอาสิถ่ายใช่
กองไม่ดีอะ
นี่ผม
โอ้นาย ผู้สาวนี่ผู้สาวหลังเดียว
เอ้ย
นี่
เอว เอว ก็นั่งเขาอยู่นี่วะ
ฮะ
นั่งเขา
ไปมาเลยสิมาดัก
ตักอะไรก็เอาเดี๋ยวเนาะ ออก
ยังบ่ทันเบิดอีกพี่น้อง อันนี้คือเป็นวิทยาลัยเนาะ วิทยาลัยเทคนิควิชาชีพแข่งจังหวัดสัก พี่น้อง สาวมันจะภูมิงามนะพี่น้องเอ้ยน้องคอยเบิ่งตีตาจ่องอยู่พอ
อยากเป็นวัยรุ่นอีกวะเจ้า ไอ้ร่อนคิดนอกใจเมียหนังคิงเด้อเจ้านี่ ทำกินน้ำกินได้ก็เป็นเลยดี ไปพี่น้อง
เดี๋ยวหารถมาก่อนเอาคน หน่อยไปนำลังเนาะ
จะนั่งขาช่วยรถมาจัง คอยลงไป เครื่องคองเนาะพี่น้อง
ของมาดูตรงนิ่ง
มาดูตุงติง จากลาน้ำคอดินก่อน <laughs> น้ำคอลีนพี่น้องเอ้ยไปเมื่อ เบิ่ง คือบ่เห็นหน้าตัวเอง ย่างลงกันเลย ไอ้รอ พอได้มาอยู่นี่รู้สึกว่าหน้าเกลี้ยงขึ้นน้อยหนึ่ง เป็นน้ำบ่ได้ เป็นน้ำหนามาแหละเนาะ
สิบ่ได้อาบน้ำประปาดอกพี่น้อง
คันได้นอนดีนี่แห้ง หน้าใสโดดเลยแต่นอนบ่อิ่มปานใด
ส่ง
ยังอยู่เทิงอยู่
เราจะใช้
ตอนนี้ไอ้คีก็มาฮอดแล้วเนาะมากับป้า ป้าคันคนเดิม อ๋อเพิ่นขึ้นไปเบิ่งอันนั้น เบิ่งของเราพี่น้อง โอ้ ก็หน้าโรงเรียน เทคนิควิชาชีพเนาะ แขวงจำปาสักก็มีแต่ผู้สาวงามๆแถวนี้ได้จักคนเด้เมื่อเนาะไอ้ดอน
นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือแท็กซี่พังลาวเนาะเป็นแนวนี้เนาะ
อืม
นี่สีแนวนี้เลยพี่น้องเอ้ยนี่แท็กซี่
บ่เคยเห็น
แท็กซี่บ่เคยเห็นจักเทื่อ เออฮักก็เห็นนี่นะแต่บ่เคยขี่จักเทื่อ
ทางเพิ่นเห็น
นะ
อืม
ลองขี่เมื่อวานสิจักพันบ่ ลองเมาเมื่อวาน
40 กิโล
ประมาณ40 กิโลนี่พี่น้อง บ่เคยขึ้นขี่จักเทื่อ
ประมาณแสนปลาย
แท็กซี่ฝั่งไทยมีเหลืองมี เขียวเหลืองเนาะ แต่ว่าฝั่งลาวนี่สี
แบบเดียวกันเลยเนาะแบบนี้เลยบ่
บ่ บ่นะสีต่าง
สีต่างกัน
แท็กซี่ เพิ่นคือบ่เขียนภาษาลาวเนาะ
เออ
คือเขียนแต่ภาษาอังกฤษ
สงสัยส่งแต่ต่างประเทศ
สงสัยส่งไปต่างชาติเนาะ <laughs> รถมาแล้วไป ไปขึ้น ป่ามาครับ
ย่างข้างนี้ก็บ่ย่างลงหันก็กวางนะคะ
ทางไหน
โอนเครื่อง
มันจากช่องไหนอ่ะนี่
ไปดิพี่น้อง มารับมารับมัน
อ๋อเมื่อกี้มาหับเนาะพี่น้องเนาะ
ย่อน้องขึ้นแน่ลูกย่อน้อยขึ้น
อีพอค่า
เออค่อย
พอค่าไปดี
เยอะทั้งหมดแหละ
ไปเมื่อวานโตนั่งนาก็หน่อยหัน เดี๋ยวไปค้นเครื่องขึ้น ค้นของขึ้นถ่ายรถกันพี่น้อง อุ้มขึ้น
มา
แน่
โอ้เป็นยังไงวะ
ไปแม่ตัวหาบ่นี่
ฮะ
โอ้มาสิดึง
นี่
มันบ่ได้
ฮะ
สิขึ้นจะได้เหรอเนี่ย
โซ่มันหันได้
ไปอุ้มเอื่อยขึ้น
เออซะเอาเออ
เดี๋ยวเลื่อยขึ้นคืองูโดดนะ ลำบากเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาเครื่องขึ้นก่อน
ก็เห็นยายขี่รถจักรเมื่อบ่
ก็เขาจะขี่รถจักรเมื่อ ขี่รถจักรเมื่อกับน้องให้ เมื่อก็โทษใส่บักซุกเด้อ โทษใส่บักซุกให้มันมาดับก่อน
เขาบอกให้เอารถค่ะ
ฮะเอารถขามเลยบ่ เออดี เอารถขามเลยเพราะ
ไปเมื่อพาเอาอีน้อยเมื่ออะได้มาจะทัดกันนะแบบ ขามเพื่อสิขามครัวไกลบ่ไกล
อย่าง
ว่าโอ้ย่างลงครัวหันกะสิสุกอยู่ครัวหันกะสะเทือนเบิ่งบ่เป็นนะ
ตอนนี้มารอนกับน้องก็สิ ในเมื่อนะพี่น้องเอารถมาจอดไว้นี่ ของกระด้าง เมื่อยเด้อ ไป บอกเขาบอกว่า ไปครับ โชคดีโชคดี เดี๋ยวผมคลิปก่อน ตอนนี้เมื่อมาเนาะ มี FC เพิ่นเอา เสื้อซื้อเสื้อให้ร้าน
ซื้อเสือให้ร้านหน่อยเนาะ
เออมาแวะเอา
FC ตัวยงเนาะพี่น้อง
ส่วนคลิปปานนั้นก็ไปเบิ่งในช่องน้องเนาะ ช่อง น้อยวาระ
ในเวลาอินดี้เด้อ
เออเพราะว่าเพิ่นมาเอา เสื้อเด้จาก FC
แม่
สำหรับคลิปนี้
FC กันนะฮักเกินพี่น้องเอ้ย
FC นะฮะเกิน ถึงกีตาร์อ้าวไหน พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ตาพอด
สบายดี
ไปดิ
<laughs> ขอปิดแล้ว
นี่นะ เออ FC ตัวยง ผมบอกได้ไง